เรื่องฟ้าฝนหน่อยครับช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่หนักเบาไม่เท่ากันฮะติดตามกับพี่พงษ์ในรู้ฟ้าทันฝนครับ
ได้เวลารู้ฟ้าทันฝนสวัสดีวันอาทิตย์ครับพ่อพ่อแม่แม่เพิ่แป๊บเดียวโอ้วันหยุดยาววันสุดท้ายช่วงเข้าพรรษาแล้วเนาะลูกหลานกลับไปหากันหรือเปล่าเขาพาไปเที่ยวลงเที่ยวไหนทำบุญหรือเปล่าครับถ้าไม่พาไป เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับโอ้โห ช่วงนี้ฝนซาพอดีแต่อากาศร้อนตะโกนมากครับพ่อพ่อแม่แม่ร้อนมากเวอร์ไปผมจะพาไปรับลมริมทะเลเห็นต้นมะพร้าวแบบนี้อยู่เนาะโอ้คนนี้ก็ไปเหมือนกันแม่แต่เลือกจอดรถผิดชีวิตเปลี่ยนมาอยากจะหลบแดดซะหน่อยเจอลูกมะพร้าวสู้กลับแบบนี้เลยครับ ปัดโธ เล่นไปจอดใต้ต้นมะพร้าวแม่มะพร้าวแก่แห้งซะด้วยนี่หลายสิบลูกก็นำล่วงลงสู่พื้นตามแรงโน้มถ่วงโลกสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นตามคาดเลยครับพ่อพ่อแม่แม่บางลูกเนี่ยล่วงลงไปที่พื้นแล้วบางลูกยังอยู่ที่หลังคารถอยู่เลยเลยเป็นที่มาคาหลังคารถ ถ้าทางหลังคาจะบุบอยู่นั่นน่ะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าอึ้งและอึ้งไปตามระเบียบเลยนะครับคราวหน้าคุณพี่เลือกดีๆดูต้นมะพร้าวอย่าให้แก่เกินไปนะฮะมีเพื่อนเขามาแซวเจ้าของรถว่าโอ้ประสบการณ์จะสอนเองนะฮะบางคนบอกว่าเคยเจอเหมือนกันไม่กล้าจอดเลยแบบนี้นอกจากต้นมะพร้าวแล้วต้นมะม่วงครับพ่อพ่อแม่แม่โอ้ไปจอดที่ใดยางโยงเต็มไปหมดต้องเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับเอาช่วงนี้นะครับวันสองวันที่ผ่านมาฝนมันซาลงไปเยอะเลยนะครับแต่ว่ายังคงตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะริมชายฝั่งทะเลนะครับส่วนคลื่นลมอะไรก็เบาลงไปเยอะเหมือนกันดังนั้นไฮไลท์อากาศในวันนี้ช่วงเช้าเลยฝนจะมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามันเนาะใครอยู่แถวแถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเตรียมรับมือฝนตกก่อนเพื่อนนะครับฝั่งอ่าวไทยทางภาคตะวันออกที่ชลบุรีระยองจันทบุรีฝนจะมาคู่ขนานกันตกช่วงเย็นปุ๊บฝนจากชายทะเลจะไปตกในพื้นที่เชิงเขาด้วยนะครับที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับช่วงบ่ายๆครับพ่อพ่อแม่แม่สักบ่าย3 โมงอู้ซิกตะวันตกแม่เอาเรื่องครับโดยเฉพาะที่เพชรบุรีจะเจอฝนถล่มอย่างหนักเลยนะครับแถวๆอำเภอท่ายางหนองยาปร่องเขาย้อยแล้วก็ชะอำอุ้ยริมชายฝั่งทะเลอีกเหมือนกันนะรอยต่อที่ประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีปรานบุรีแล้วก็หัวหินอยู่ราชบุรีโอ้ที่ปากท่อหันคามีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยนะครับจากช่วงบ่ายต่อเนื่องไปที่ช่วงเย็นในพื้นที่ติดกับจังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอเมืองพนมทวนบ่อพลอยห้วยกระเจ้าหนองปลือเล่าขวัญโอ้โหพงเตือนเลยนะฝนจะถล่มอย่างหนักเลยนะครับและลามไปที่สุพรรณบุรีในพื้นที่ใกล้เคียงที่อำเภอสองพี่น้องอู่ทองดอนเจดีหนองย่าไซ สามชุกด่านช้างไม่ใช่แค่นั้นแถวแถวชัยนาทที่เนินขามหันคาก็มีโอกาสตกได้ด้วยที่อ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีอุทัยธานีสระบุรีตรงนั้นฝนกระจายกระจายหน่อยนะครับไม่ใช่แค่นั้นฮะกรุงเทพฝั่งธนฝั่งนครปฐมเนี่ยแถวแถวกำแพงแสนบางเลนดอนตูมโอ้โห เย็นวันอาทิตย์มาแห่ต้มข้าวต้มกินอยู่ที่บ้านนะไม่ต้องออกนอกบ้านนะเพราะว่าฝนจะถล่มลงมานะครับแล้วก็จะมีที่สมุทรสาครสมุทรสงครามนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการอันนี้ฝนตกกระจายกระจายนะครับพ่อพ่อแม่แม่อยู่ทางอีสานโอ้ยไม่ต้องตกอกตกใจไปเห็นว่ายังมีฝนตกหนักมากอยู่เนี่ยนะครับเอาช่วงเย็นๆ 5-6 โมงเย็นนะครับพ่อพ่อแม่แม่แถวแถวอีสานเนี่ยไม่มีฝนหนักมีแต่ฝนกระจายเด้อครับโดยเฉพาะอยู่แถวแถวชัยภูมิโคราชขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์และช่วงดึกๆอยู่แถวเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้เหมือนกันเลยนะครับเอานี่เฉพาะวันนี้นะเตือนก็ต่อครับพ่อพ่อแม่แม่ช่วงปลายสัปดาห์นี้สักวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคมนี้นะครับนี่เดี๋ยวฝนจะกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ทะเลจีนใต้คาดการณ์ว่าอาจจะเคลื่อนเข้ามาที่อีสานใต้อีกรอบหนึ่งจะทำให้ร่องมรสุมที่มันเลื่อนขึ้นไปเหนือบ้านเรามันเลื่อนกลับลงมาลมมรสุมก็แรงด้วยเป็น 3-4 ปัจจัยอยู่ทั้งเหนืออยู่ทางอีสานอยู่ภาคกลางตอนบนเดี๋ยวฝนจะกลับมาชุกอีกเตรียมตัวหนึ่งรับมือกันให้ดีๆด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่คิดถึงกันบ้างไหมถ้าคิดถึงก็บอกไม่ต้องมาแกล้งถามหรอกว่าฝนตกหนาวไหม หนาวมากแม่รู้ฟ้าทันฝนตะวันดงกับพงทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
เมื่อกี้ mini heart รูปแบบใหม่เหรอ อันนี้คือท่าอะไร
เอ็นดูนางเนาะ
ลูกเล่นเยอะจริงๆนะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม